อ้าว
โอเค
ดูเต้นแม่งเต้นท่าเซียนเว้ยแม่งดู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 
เฮ้ย มาต่อนะ
สเต็ปบีบอยครับ
มีการแรปโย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 
โอ้โหสเต็ปหมุนตัวอย่างโหด
เฮ้ยโย โยโยดับเบิลเย็บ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 
อย่าว่าครับ โอ้คนสุดยอดมากเลยครับ ตบเต้น เต้นสู้ผมไหมเนี่ยดึบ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 
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยช่วยด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร เฮ้ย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 
เย โยโยเย็บโอ้ตกใจโอ้โห โอ้ย โอ้ โอ้ยน่ากลัวเฮ้ย
เฮ้ย
เชี่ย
เฮ้ยเสียงตัวอะไร
เชี่ย เชี่ย
เฮ้ยนัดลิฟ
ตากล้อง
โอ้มาดูคุณผู้หญิงคนนี้สิครับ
โกเวอร์นะ
คุณยังไม่เลิกเลยนะครับเลิกเล่นได้แล้วครับไอ้บ้าบอ เฮ้ย นัดประตูต่อไปน่ากลัวกว่า
แบ่
เราเข้าไปเลยนะ
ลองเปิดดูสิครับ
แบ่
เฮ้ย ตกใจครับ
เฮ้ย
<laughs> มีอะไรครับเฮ้ยนัด
ลากออกคุณไป
ลาก่อนลาแล้วลาก่อน
เฮีย มึงปล่อยให้กูเป็นเหยื่อวะฮะมึงปล่อยให้กูเป็นเหยื่อบ่
เขาสเต็ปไม่รู้อ่ะ
วิ่ง
อ้าวประตูไปประตูไหนครับ
น่ากลัวเว้ย
ประตูนี้ล็อกไปประตูนี้นะครับ เอาประตูนี้ล็อก
ประตู
เอาประตูนี้ก็ล็อก
อ้าวเวรกรรม เราถูกขังในห้องปิดตายแล้ว ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
ฮะ
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นครับผมเป็นโคนันคุง
โอ้คุณช่างปัญญาอ่อนจริงๆครับ
โคนันแม่ โคนันแม่งโคตรหน้าแก่เลยครับแม่งหัวโล้นนำครับ
น่ากลัวโว้ย น่ากลัวโว้ย
โคนันแม่งหน้าตาอย่างนี้วะเฮ้ย
โอ้ย
โคนันเวอร์ชันใหม่
<laughs> โคนันเวอร์ชันแก่ดึบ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 เฮ้ย
โอเค เรา เฮ้ย
ผมเปิดได้ไงครับ
คุณเทพมากครับ
ลองกดไป
เอาลงไปเฉยๆครับ
เฮ้ย
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
โอ้ไม่
โอ้ย
นี่ปืนที่ลั่นได้300นัดต่อวินาทีใช่ไหมครับ
โอ้โห โอ้โห
ใช่แล้วครับ
ยังไม่
คุณมอบให้ผมจากโดเรมอนคุงใช่ไหมครับ
น่าก็ น่ากลัว
ใช่แล้วครับ
โอ้ปัญญาอ่อนมากเลยครับ ผมขอซื้อโรกิ3ครับ
ลุงให้4ชิ้น
เฮ้ยเฮ้ย
ยิงมั่วยิงมั่วยา กระสุนหมด เดี่ยง
คุณลุงครับผมขอโดริกิ3ชิ้นครับ
ลุงให้4ชิ้น
ทำไมครับผมอยากได้3ชิ้น
เพราะลุงเป็นทีบอร์ดแบนครับ
ลุงไปทีบอดแบก
ที่บดแบ
ผมให้ผี3ตัวครับคุณลุงเอาไหมครับ เอาไหมครับ เฮ้ย
เชี่ย
โอ้
มันได้ยินเสียง
ไอ้กุญแจ หลังเหรอ
ไหน
ด้านหลังในห้องอ่ะ
เฮ้ย
กด E กด
ผมเจอ
E กด E
อันไหนอะ
กดไม่ได้ครับกดไม่ได้ครับโอ้ได้แล้วครับ
โอเคโอเคได้ละ
ไปเปิดประตูครับ
คุณรู้ได้ไงครับเนี่ยคุณเคยเข้าบ้านนี้มาก่อนแล้วครับ
โหตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย มันเป็นตัวกาก คุณนะ เจอ
อะไรก็คุณ
เอ้าไปไม่ได้ครับคุณขังคุณทำไมครับ เฮ้ยเปิดให้ผมครับเปิดให้ผม
เอา
ชี้เปิดดิ
นัด ผมมาคนเดียวแล้วครับ
เฮ้ย
เอาคุณเข้า เฮ้ยคุณเข้ามาได้ไงครับคุณทิ้งเพื่อนครับ
ผมเทพไงครับ
คุณชั่วมากครับคุณชั่วมากเลยครับ ไม่เป็นไรครับเข้ามาได้หมดทุกคนนะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ้าวล็อกอีกแล้ว
เฮ้ย
ทำไมผมอยู่คนเดียวล่ะอีกแล้วครับ ผีหาแม่งน่ากลัวเว้ย ตัดเอ้ยเอ้ยกระจกพิเศษ
โอเคเมื่อกี้
จงบอกข้าเถิดใครหล่อเลิศในปัตตภี
ข้าอยู่แล้ว
โอ้โหนะ นี่เอง
ข้าอยู่แล้ว
เอาไม่ใช่ไบค์วะ
ข้าอยู่แล้ว
นัดพ่อกูตี
ข้าอยู่แล้ว ข้าอยู่แล้วงามเลือดในปัตตภี
กระจกแม่งบอกมีบานกระจกข่วยพ่อพาพูดอยู่กับไม้
เฮ้ย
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 เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ ผมไม่ต้องกลัวครับ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
ผมกลัวเริ่มกลัวแล้วครับตอนนี้ เริ่มเป็นอะไรที่น่าหวาดเสียวจริงๆ
เออ
เอ้า เฮ้ย
เออ
นี่มัน อะไรครับคุณจะบอกอะไรครับ
อะไรครับคุณ
อะไรครับคุณ
เปล่าครับเปล่าครับไม่มีอะไรครับ
มันน่ากลัว มันน่ากลัวจนคุณพูดอะไรไม่ออกเลยเหรอครับ
ตากล้องหลอนครับ
ผมกลัวจนหัวผมล้านแล้วครับ
ใช่ครับผมกลัวมากเลยหัวผมหนีไปหมดแล้วครับ
อืม
เฮ้ย เฮ้ยแก้ว แม่งน่ากลัวครับ
เอาล็อกเกอร์นะเธอไปกิน
สวัสดีครับ
โอ้ยคุณแม่งซาดิสอีหลีครับ
โอ้ไทยมากครับอีหลี
<laughs> ผมเป็นคนไทยผสมเดนมาร์กครับ
เออตอนจะจบเกมใครอยากกรี๊ดก็ได้นะครับ ไม่ห้ามนะ
อ๋อได้ครับได้ครับ
ครับ
ผมอยากอยู่แล้วครับ
แป๊บนึง
เฮ้ย คุณครับ
เอา ประตูมันล็อก
ฮะ ยังจะใช้ลักเคอร์แลนเชอร์ซะเลย
เฮ้ย
เฮ้ย คุณทิ้งเพื่อนอีกแล้วคุณชั่วมากครับ คุณทิ้งเพื่อนอีกแล้วคุณชั่วมากเลยครับนะ
ผมไม่ได้ชั่วครับแค่นิสัยไม่ดีครับ
โอ้โห คุณนี่เก่งจังเลยนะครับเฮ้ย ผมได้ยินเสียงอะไรครับ กับ
เอาล็อกเกอร์ลันเชอร์สิครับ โอ้คิว3เลย
อุ้ยน่ากลัว
ชีพเปลือกเขียว
อุ้ย
คิปเปอร์คิว
คุณนี่ขี้โม้จังเลยนะครับ
อุ้ยน่ากลัว
คุณนี่ขี้โม้จังเลยนะครับคุณ
โอเค
คือ rocket launcher ไว้ครับ
เฮ้ย ทำไมคุณบ้า rocket launcher จังเลยครับ
เอ้าประตูล็อก
อ้าวไปเลยครับ
ถือ rocket launcher ไว้